พี่นุ้ยบอกว่าพี่หมิงเริ่มแบบได้เลิกแต่งงานแล้วกับไฮโซ
เอาอีกแล้ว
เออตกลงยังไงคะพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยหมิงว่าข่าวคราวมาจากพี่นุ้ยเยอะนะคะ เอาเขาก่อนดีไหมเห็นว่าได้ฤกษ์ปีหน้าแล้วนะคะ ประมาณปลายปี
นั่นไง
เอาแล้วของเรานี่ตกลงได้จริงไม่จริงพี่หมิง
ไม่จริงเลยค่ะ คือของหมิงนี่ยังคงอีกนานคงให้พี่นุ้ยแต่งไปก่อน ของหมิงคงอีกแบบว่า ขอดูสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ขอความพร้อมเพราะว่าปีหน้าปีชงแล้วด้วย คงไม่แต่งปีหน้า
เป็นไฮโซที่เรียนด้วยกันมาจริงไหมคะ
ตามข่าวจริงไหม
ไม่ได้เรียนด้วยกันนะคะ คือแค่เป็นรุ่นพี่รู้จักกันเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็ถึงค่อยมาศึกษากัน
พี่นุ้ยเชียร์ขนาดนี้จะมีแววไหมคะพี่
เห็นพี่นุ้ยเชียร์ทุกคนนะ <laughs> ไม่เห็นพี่นุ้ยไม่เชียร์ใครเลย
ตอนนี้คบกันกี่ปีอะไรยังไงคะพี่
นะคะ ก็เกือบปีแล้วค่ะ
พี่นุ้ยบอกว่าพี่หมิงแน่นอนเลยปีนี้แน่นอนบอกอย่างนี้
ถ้าปีนี้แน่นอนนี่อีกเดือนเดียวเองนะคะ อันนี้มีฟ้าแลบนะคะ อันนี้ไม่มีฟ้าแลบค่ะ คงแบบจริงๆ ค่อยๆ เรื่อยๆ ตาม step ที่มันควรจะเป็นนะคะ
รู้สึกงงไหมครับมีข่าวมาแบบนี้
งงมากค่ะ เมื่อกี้ก่อนที่จะสัมภาษณ์ก่อนจะตั้งไมค์นี่งงแล้ว
เออ
เอ๊ะมาจากสุจิงอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
มีขายข่าวกันเล็กน้อยค่ะพี่
ได้ค่ะ ก็ขายต่อละกันว่าเห็นว่าปลายปีเขาจะแต่งแล้วเหมือนกัน
เป็นไง
ล้อเล่นล้อเล่น
เราเตรียมเป็นเพื่อนเจ้าสาวแล้ว
ก็ พร้อมนะคะ พร้อมทุกเมื่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็เพราะว่าเห็นพี่เขาคบกันมา แล้วก็เราก็อยากเห็นเขามีความสุขอีก step หนึ่งอะไรเงี้ย
แสดงว่าเขาก็ต้องเห็นของเรามีความสุขเหมือนกันเขาถึงได้บอกว่าเราก็ใกล้แต่งแล้ว
เออ
เขาก็จริง ๆ แล้วเราทั้งคู่ก็จะเห็นทั้งสุขทั้งทุกข์อะค่ะ เพราะว่ามีอะไรก็จะแชร์กันเวลามีความสุขก็จะแบบชวนกันไปมีความสุข มีความทุกข์ก็มีอะไรก็ปรึกษากันอะไรเงี้ยค่ะ
กับคนนี้ไม่เห็นเชิญออกสื่อหรือว่าควงไปไหนมาไหนเลย
ตั้งใจค่ะ
โอ้ยทำไมอะคะพี่
เพราะอะไรคะพี่หมิงถึงแบบไม่ตอนนี้แบบไม่อยากเปิดแล้วคนนี้
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยกับที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็ไม่เคยคิดอยากจะเปิด เพราะว่ารู้สึกว่าพอเปิดแล้วมันก็มีหลายปัญหาอะไรเงี้ยเพราะว่าคือการที่คนเราคบกันสองคนเนี่ย ถ้ามันมีแค่สองคนจริงๆ มันจะไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้ามันมีปัจจัยอื่น อย่างเช่น สมมติพอคนรู้ว่าเราคบกันอาจจะแบบมีทั้งคนหวังร้ายก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยหวังดีก็แย่อย่างเงี้ยเราก็แบบอยากให้มันเป็นไปตาม step ของคนที่เขาคบกันจะเป็นนะคะ
ต้องให้มั่นใจขนาดไหนที่บอกว่าวันนี้ถึงจะพาแบบออกสื่อได้ควงได้เลย
อยากให้แบบแต่งงานเลยนะ จริง ๆ นี่ความตั้งใจคือหมายถึงว่า คือแบบว่าอยากจะควงมาบอกว่าแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มาระหว่าง
กลัวไหมคะว่าแบบว่าควงกันแต่งงานเลยเดี๋ยวคนจะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อีก
ก็จริง ๆ แล้วถ้ามันจะเป็นหมิงก็แต่หมิงก็บอกเรื่อยๆหมิงก็ไม่ได้ปิดบังอะไรคือหมิงก็บอกอยู่เรื่อยๆว่ามีคนศึกษาดูใจอยู่นะอะไรเงี้ยแต่แค่ไม่ได้เปิดเผยว่าเขาเป็นใครเท่านั้นเองอะค่ะ
อย่างนี้ตอนนี้มีคุยถึงเรื่องแต่งเรื่องอะไรกันบ้างหรือยังคะพี่
หมิงว่ามันเป็นระยะยาวอะนะคะ แต่ว่าถ้าเรามองกับคนที่เราจริงจังด้วยไหมมัน ก็จะเป็นเรื่องราวที่เราได้คุยกันบ้างบางส่วนอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้จริงจัง100%นะคะ
เพื่อนเพื่อนไฟเขียวไหมคะ
เพื่อนว่าไปเกี่ยวไหมจริง ๆ เพื่อนเพื่อนหรือว่าครอบครัวคนรอบข้างก็จะมัก เชียร์เรากับทุกๆคนที่เรารู้สึกดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างค ครอบครัวของพี่หมิงเองไม่ได้มีเร่งรัดการแต่งงานอะไรยังไงนะคะ
อะไรนะคะ
ไม่ได้มีเร่งรัดถึงการแต่งงาน
ไม่มีเลยค่ะ คุณแม่บอกว่าอยู่กับแม่ถึง50ก็ได้แม่ไม่ว่า <laughs> แม่บอกว่าที่บ้านยังไม่ได้ขับไล่ลูกไปไหนนะลูกไม่ต้องรีบ แม่บอกอย่างงี้
แล้วคนนี้แม่ว่าไงบ้างไหมคะ
แม่เงียบค่ะยังไม่ <laughs> แม่ยังไม่ว่าไงเลยค่ะคนนี้
ช่วยดูชอบไม่ชอบอะไรยังไง
แม่เหรอคะแม่ก็สกรีนตามปกติเลยค่ะ คุณแม่ก็จะเงียบไว้ก่อน
เออ
เวลามีเรื่องราวอะไรมาแม่เขาจะอ้าปากบอกเล็กน้อยแต่ทีละทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสำหรับเราเองเราคิดว่ารออีกสักกี่ปีดีถึงจะแต่งอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆ ถ้าใจนะคะ อยากให้พ้นปีหน้าไปก่อนเพราะด้วยความที่ว่าตอนนี้เราก็ทำงานด้วยรวมไปถึงแบบ เป็นคนเชื่อเรื่องดวงไหมคะปีหน้าปีชงก็แบบตอนนี้ก็ทำบุญหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชวนๆกันทำบุญไปก่อน ก็ขอให้เลยปีหน้าก่อน
แต่เราคิดว่าคนนี้แหละมั่นใจใช่เขา
ไม่อยากพูดถึงอนาคตนะคะ พูดจริง ๆ เพราะว่าเราไม่รู้อนาคตหรอกวันนี้พรุ่งนี้วันนี้พูดอย่างนี้พรุ่งนี้หมิงอาจจะพูดอีกแบบนึงก็ได้ ขอให้มันมั่นใจก่อนดีกว่า
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ